รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำในจังหวัดชัยนาทพร้อมนำความห่วงใยจากนายกรัฐมนตรีฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
นายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทเยี่ยมให้กำลังใจแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมบริเวณวัดเกาะหมู่ที่สองตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดชัยนาทร่วมให้การต้อนรับนายณัฐีมนตรีวัฒน์กล่าวรายงานสถานการณ์พื้นที่ประสบภัยพิบัติเนื่องจากอุทกภัยของจังหวัดชัยนาททั้งหกอำเภอสามสิบตำบลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าหมู่บ้านสิบชุมชนบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ แปดพันสองร้อยห้าสิบ ครัวเรือนมีพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ไร่โดยพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยรุนแรงมากที่สุดคืออำเภอสัพยาทั้งนี้จังหวัดชัยนาทร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้นและอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมเป็นความห่วงใยจากสำนักนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีที่ฝากความห่วงใยมาถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ปันติกรคนรู้ สวทชัยนาทรายงาน